บางคนน่าจะได้เห็นครับ และก็หลายคนน่าจะได้สัมผัสกับความเทพของ vivo X200 Pro นะครับ กับชุดกล้องหลัง Multifocal Zeiss สองร้อย ล้านพิกเซลกันไปแล้ว ว่าทั้งชุดเซ็นเซอร์แล้วก็ตัวเลนส์ของรุ่นนี้นะครับ มันเทพแค่ไหน และการที่ได้ชิปประมวลผลพร้อมกับ เอ ไอ ระดับท็อปนะครับ กับการทำงานแบบ All Big Core เรียกได้ว่าสำคัญและก็นับเป็นหัวใจของสมาร์ทโฟนนะครับ ซึ่งนั่นก็คือชิปเซตตัวใหม่ล่าสุดจาก Mediatek Dimensity เก้าพันสี่ร้อย ที่วันนี้เราจะมาทำความรู้จักชิปเซตตัวนี้กันแบบเจาะลึก สบายดีนะครับพัดรอยแซนนะครับ ต้องบอกว่าในช่วงปี สอง ปีที่ผ่านมานี้นะครับ ทางฝั่ง Mediatek เนี่ยมีการเปิดตัวชิปเซตรุ่นใหม่กันมากมาย แล้วก็ตัวท็อปโดยเฉพาะอย่างฝั่งของ Dimensity เก้าพันสี่ร้อย นะครับ ถือว่าเป็นชิปที่หลายคนมองข้ามไม่ได้แล้ว ทั้งเรื่องของความเร็วแรง เรื่องของ เอ ไอ และก็การประหยัดพลังงานที่ดีขึ้น ยิ่งมาถูกนำมาใช้กับมือถือเรือธงอย่าง X200 Pro นะครับ ที่ต้องบอกว่ามันคือครบจบรอบด้านเลย ทั้งเรื่องของกล้องถ่ายภาพ จอแสดงผล ประสิทธิภาพตัวเครื่องและความสามารถด้าน เอ ไอ ซึ่งแกนกลางการประมวลผลของมันก็คือ Dimensity เก้าพันสี่ร้อย จากทาง Mediatek โดยตัวชิปเซ็ตนะครับ ถูกผลิตมาที่เทคโนโลยีใหม่ล่าสุด สาม นาโนเมตรนะครับผม แล้วก็มีการเลือกใช้ตัว ซี พี ยู เป็นแบบ All Big Core คือเน้นความเร็วแรงไปเลย ซึ่งความแรงตรงนี้ไม่ได้มีแค่การเล่นเกมแต่อย่างเดียวนะครับ เพราะว่าตัวชิปเซ็ตเองเนี่ยมันถูกนำมาใช้หลายด้านครับ ทั้งประมวลผลเรื่องของภาพถ่ายวิดีโอ และก็ เอ ไอ ซึ่งทาง vivo แล้วก็ Mediatek นะครับ ได้ร่วมกันพัฒนาจนสามารถรีดเอาพลังของตัวชิปเซ็ตรุ่นนี้นะครับ ออกมาใช้ได้อย่างสูงสุด เริ่มตั้งแต่เรื่องของการถ่ายภาพนะครับ กับชุดกล้องเลนส์ ZEISS นะครับ ทั้ง สาม ตัว ที่มีการเลือกเอาเซ็นเซอร์ความละเอียดสูงนะครับ ช่วยให้สามารถเก็บภาพได้คมชัด และมีความเสถียรของสีสันในระหว่าง สาม กล้อง จนออกมาเป็นกล้อง Multifocal Zeiss สองร้อย ล้านพิกเซล พร้อมกับระบบกันสั่น โอ ไอ เอส ช่วยยกระดับการถ่ายภาพบนสมาร์ทโฟนครับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง แถมยังมาพร้อมกับระบบซูมแบบใหม่นะครับ ที่มีการใช้เรื่องของ เอ ไอ มาช่วยเหลือในการซูมภาพไกลๆ เพื่อถ่ายออกมาได้คมชัด ยกตัวอย่างเช่นตัวของภาพที่เราซูมไกลกว่าระยะเลนส์นะครับ ที่เรียกว่า Hyper Zoom เนี่ย พอถ่ายออกมาแล้วนะครับ กลับมีความคมชัดมากขึ้น และก็รายละเอียดที่มากขึ้นกว่าเดิม เมื่อเทียบกับกล้องมือถือที่เป็นลักษณะของการซูมรุ่นอื่นๆ ความสามารถตรงนี้ก็มีส่วนหนึ่งที่ชิปเซ็ตเข้ามาช่วยทำงานครับ นั่นคือ Generative เอ ไอ Super Resolution และ Gen เอ ไอ Super Zoom ของตัวชิป Dimensity เก้าพันสี่ร้อย นี่แหละ ที่มีการเอา เอ ไอ มาช่วยสร้างภาพหรือว่า render เพิ่มเติมเข้าไป เพื่อช่วยเติมรายละเอียดของภาพให้มีความคมชัด หรือพูดง่ายๆว่า detail ที่มันขาดหายไปจากการซูมดิจิตอลนะครับ ก็จะถูกเติมกลับเข้ามา เช่นเดียวกับการถ่ายภาพในโหมด Portrait นะครับผม การจัดการเรื่องของ bokeh จนออกมาเป็นตัวของ Zeiss เอ พี โอ นะครับ ในการจะควบคุมเรื่องของสีสัน และก็รายละเอียดให้มีความเป็นธรรมชาติ รวมถึงได้ skin tone ที่สวยงาม แล้วก็มีการจัดการเรื่องของการตัดขอบ Subject กับฉากหลังนะครับ ให้ออกมาเนียนละเอียดแม้แต่จุดที่เป็นไรผม หลังจากถ่ายภาพมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไม่ใช่ทุกภาพที่มันจะ perfect ในช็อตเดียวนะครับ อาจจะมีสิ่งของหรือว่ามีคนเดินผ่านไปมาระหว่างเรากดชัตเตอร์ แต่นี่เราสามารถใช้ เอ ไอ มาช่วยในการลบคนลบสิ่งของที่เราไม่ต้องการออกไปจากภาพได้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับการประมวลผลที่สามารถจะ gen ออกมาและทำงานได้เร็ว ก็เป็นการประมวลผลจาก เอ็น พี ยู รุ่นที่ แปด ของ Mediatek นะครับที่มาช่วยจัดการในการแยกวัตถุลบทิ้งออกไปจากในภาพนะครับแล้วก็หาส่วนที่มาเติมเข้าไปให้มันเหมาะสม และดูเนียนเหมือนไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น ไม่ได้มีการลบทิ้งหรือว่าแก้ไขใหม่ ซึ่งนอกจาก เอ ไอ ที่เอามาใช้ในการแต่งภาพแล้วนะครับ ในส่วนของโมเดลภาษาก็ยังรองรับการใช้งานพวกการแปลภาษา Transcript Assist หรือว่าการจดโน้ตอย่าง Note Assist ด้วย ซึ่งการตอบสนองต่อภาษาต่างๆ ที่รองรับและประมวลผลจนสามารถแปลหรือว่าจับคำได้แม่นยำนะครับ อันนี้ก็มาจาก เอ็น พี ยู ของ Mediatek เช่นเดียวกัน คราวนี้ครับถ้าเกิดจะพูดถึงประสิทธิภาพของตัวชิป Dimensity เก้าพันสี่ร้อย แบบจริงจังเนี่ย ก็คงไม่พ้นเรื่องของประสิทธิภาพความเร็วแรงของตัวชิปเซตนะครับ ทั้งตัว ซี พี ยู แล้วก็การ์ดจอประมวลผลหรือว่า จี พี ยู นั่นเอง ชิปรุ่นนี้มาจากกระบวนการผลิต สาม นาโนเมตร รุ่นที่ สอง ของทาง ที เอส เอ็ม ซี นะครับ โดยเลือกใช้แบบ All Big Core ใช้เป็นตัว ARM Cortex เอ็กซ์ เก้าสองห้า สัญญาณนาฬิกาสูงสุด สามจุดหกสอง กิกะเฮิรตซ์ และก็เลือกใช้ Cortex เอ็กซ์ โฟร์ จำนวน สาม core ด้วยกันนะครับ ส่วนอีก สี่ core ยังเลือกเป็น Performance Core ด้วย Cortex เอ เจ็ดสองศูนย์ ด้วยความเร็วแรงระดับนี้นะครับทำให้การประมวลผลแบบ Single Core เนี่ยสามารถทำคะแนนจากตัวของ Geekbench ไปได้ สองพันหกร้อยหก เรียกว่าเพิ่มขึ้นจากรุ่นก่อนถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม และในส่วนของตัว Multi Core นะครับก็สามารถทำคะแนนไปได้ถึง เจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ แรงกว่าเดิมถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แถมตัวระบบ FunTouch โอ เอส นะครับของทาง vivo ที่ทำงานอยู่บน Android สิบห้า นะครับก็ยังมีการออกแบบมาให้มีความลื่นไหลนะครับมีความสวยงามในการใช้งานมากขึ้นด้วย นอกจากนั้นครับในส่วนของการเปิดปิดแอปพลิเคชันสลับไปมาครับทำงานแบบ multitasking เนี่ยตรงนี้นะครับนอกจากแอปต่างๆ หรือว่าเกมที่ใหญ่ๆครับจะเปิดได้เร็วขึ้นแล้วนะครับยังสลับไปมาได้อย่างลื่นไหล เราไม่สามารถจะพึ่งเรื่องของหน่วยความจำที่เร็วแรงเพียงอย่างเดียวได้นะครับ แต่ว่าตัว cache ในระบบของชิปเซตเองก็ต้องมีขนาดใหญ่และก็โอนถ่ายข้อมูลได้เร็วด้วย โดยตัวแกนหลักนะครับก็มาจากสถาปัตยกรรม อาร์ม วี เก้าจุดสอง นะครับที่มีการเพิ่ม cache แอล สอง แล้วก็ แอล สาม แถมรองรับแรมที่มีความเร็วในการโอนถ่ายข้อมูลเพิ่มขึ้นอย่าง แอล พี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ ส่วนด้านกราฟิกนะครับ พวกเกมระดับ Triple A บนสมาร์ทโฟนครับ คุณจะเล่น Genshin Impact คุณจะเล่น Wuthering Waves นะครับ พวกเกมใหม่ๆที่เน้นกราฟิก แล้วก็มีรายละเอียดเยอะๆเนี่ย Dimensity เก้าพันสี่ร้อย เอาอยู่ครับ เพราะว่ามาจากความแรงของตัว จี พี ยู ARM Immortalis จี เก้าสองห้า เอ็ม ซี สิบสอง นะครับ โดยเพิ่มประสิทธิภาพการประมวลผลจากเดิมถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และยังรองรับ Ray Tracing นะครับ เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้กราฟิกตอนที่ render ออกมานะครับ มีความสวยงาม แล้วก็มีความสมจริงมากขึ้น อย่างการทดสอบเรื่องของตัว จี พี ยู นะครับ กราฟิกอย่าง ทรี ดี Mark เนี่ยก็เห็นได้ว่าสามารถทำคะแนนได้ในระดับท็อป ซึ่งบรรดาเกมเหล่านี้นะครับ ถ้าเกมไหนที่ โอ้โห เอาจริงคือดึงพลังของ จี พี ยู เยอะมากๆนะครับ ก็ยังมีตัวของ MediaTek Hyper Engine นะครับ ที่เข้ามาช่วยจัดการเรื่องของ Adaptive Technology Gaming และก็ Frame Rate Converter ช่วยทำให้อัตราของ Frame Rate ในระหว่างการเล่นนะครับ smooth มากขึ้นได้ ไม่มีการตกหล่นหรือเหวี่ยงจนเกินไป ส่วนประสบการณ์ออนไลน์นะครับ บางคนอาจจะเคยต่อ Wi-Fi แล้วเฮ้ยมันขึ้นเลข เจ็ด เพราะรุ่นนี้นะครับรองรับ Wi-Fi เจ็ด ระดับ tri-band ความเร็วสูงสุดเนี่ยสามารถทำได้ถึง เจ็ดจุดสาม กิกะบิต แถมยังรองรับบลูทูธนะครับ ทั้งเรื่องของการประหยัดพลังงาน แล้วก็บลูทูธระยะไกล นอกจากเรื่องกล้องนะครับ การประมวลผลภาพแล้วก็วิดีโอ รวมถึงการเล่นเกมแล้วเนี่ย เอาจริงแล้วครับในส่วนของจอการแสดงผลนะครับ ก็มีส่วนสำคัญของตัวชิปเซ็ตด้วย ทั้งการ render ตัวภาพวิดีโอ การรับมาตรฐานการแสดงผลแบบใหม่ๆนะครับที่ให้มิติภาพระดับภาพยนตร์ ซึ่งอันนี้ทาง MediaTek นะครับก็ออกแบบให้ตัวชิปเซ็ตเนี่ยสามารถรองรับการแสดงผล หนึ่ง หน้าจอหรือว่า สองสาม จอลักษณะของจอพับได้นะครับ เราเห็นว่าทางฝั่ง vivo เองก็มีการเปิดตัวจอพับในต่างประเทศกันแล้วนะครับ ก็แอบลุ้นเหมือนกันแล้วก็ไม่แน่ใจว่าเราอาจจะเห็นมือถือจอพับ สอง จอ สาม จอ จากทาง vivo โดยมาพร้อมกับชิป MediaTek ในรุ่นใหม่ๆต่อไปหรือเปล่า เป็นยังไงบ้างครับผมได้รู้จักพลังที่ซ่อนอยู่ของชิปเซ็ตตัวท็อปจาก MediaTek ครับ Dimensity เก้าพันสี่ร้อย บน vivo X สองร้อย Pro กันไปแล้ว ซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นหัวใจหลักของสมาร์ทโฟนเลยก็ว่าได้นะครับ อันนี้ก็เลยไม่แปลกว่าทำไมในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมานะครับ หลายๆค่ายเริ่มหยิบเอาชิปจาก MediaTek ไปใช้งานนะครับ ทั้งในสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตตัวท็อปกันมากขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้ทางฝั่งของ MediaTek นะครับ มียอดจัดส่งชิปสูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดนะครับ เรียกว่าขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งแซงหน้า Qualcomm ไปแล้วด้วย และอยากจะถามกับทุกคนด้วยนะครับผมว่าตอนนี้ใครประสบการณ์กับตัวชิปเซ็ตรุ่นใหม่จาก MediaTek กันแล้วบ้างนะครับ เป็น Dimensity รุ่นไหน หรือว่าเป็นชิปตัวอะไรนะครับ ก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยบอกกันได้ หรือถ้าเกิดใครใช้เป็น X สองร้อย Pro ด้วยนะครับ ลองมาบอกกันด้วยแล้วกันว่าประทับใจอะไรตรงไหนบ้างครับ วันนี้ผมพัดก็ทีมดรอยแซนนะครับ ลาไปก่อนแล้ว ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับ สวัสดีครับ